สวัสดีกันอีกคลิปครับพี่น้อง พบกันอีกแล้วครับกับแทรคเตอร์น้อยสายลุยครับ คลิปนี้จะพามาเที่ยววัดพระขาวกลางดงครับ
พามาไหว้ปู่ หลวงปู่ขาวนะครับ
ขาลงสระบุรีนะครับผมถนนมิตรภาพ
หรือวัดพระขาวกลางดงนะครับผม
จังหวัดนครราชสีมานะครับผม
มาดูนกยุงลำแพนด้วยครับ
แวะมากราบพระขาวพระใหญ่ที่สุดของอำเภอปากช่อง ของจังหวัดนครราชสีมานะครับผม ก่อนจะเข้าไปทำงานที่กรุงเทพนะครับ แวะมากราบพระขอพรก่อนนะครับ พี่น้องครับ
ทรงพระเจริญ
มาชมนกยุงลำแพนนะครับ
ทรงพระเจริญ
นกยุงสวยๆทั้งนั้นเลยครับผม ติดตามกันยาวๆเลยครับ
นกยุงนะพี่น้อง
กับแทรคเตอร์น้อยสายลุยครับ
นกยุงตัวเบ้อเลย นกยุงครับแต่ตอนนี้ยังไม่ลำแพนนะครับใกล้จะลำแพนให้ดูแล้ว โอ้สวยงาม เดี๋ยวเขาจะลำแพนให้ดูนะครับ เนี่ยลำแพนแล้วพี่น้อง เนี่ยโชว์แล้วโชว์แล้วเจอน้องเขาโชว์แล้วครับ เจอน้องเขาลำแพนโชว์แล้วครับโชว์ความสวยงามด้วยครับ แม่ช่างเฉิดโฉมงามประโลมใจ แน่สวยงามจริงๆขอได้หลังใจเลย ขอได้ดังใจเลยพี่น้องบอกให้ลำแพนก็ลำแพนให้ดูนะครับ โอ้โหสวยงามสวยงาม มาอีกแล้วตัวหนึ่งอยู่ข้างบน ไอ้ตัวนั้นก็จะมาโชว์ผลงานของเขา ไหนมาลำแพนคู่กันให้ดูหน่อยดิ สวยงามจริง ไอ้เจ้าไก่แจ้ก็ งง เอ๊ะมันทำได้ยังไงทำไมกูทำไม่ได้ เจ้านี้ก็งงนะครับงงไก่ตาแตกนะครับ แต่ไก่ตาไม่แตกนะครับไก่แจ้ตัวนี้ตายังใสแจ้วอยู่เลย โน่นอีกตัวหนึ่งเลย อีกตัวนั้นมันยังไม่ยอมลำแพน โอ้ สวยงาม ช่างเชิดโฉมงามประโลมใจ โอ้โหหันซ้ายเลยลูกหันซ้ายหน่อยโชว์บั้นท้ายด้วยแม่สวยงามจริงๆแกแจ้บอกโอ้ยงามเหลือเกิน เขาให้โอ้สวยงาม สวยงามเหลือเกินนะ เธอทำไมสวยจัง อืมหางยาวเฟื้อยเลย สวยจริงๆนะเธอนะ ทำไมเธอสวยจัง ทำไมเธอสวยจังเลย ไหนลำแพนให้ดูหน่อยสิ เวน ลานวัดนะครับ สวยงามนะครับจัดได้สวยงามนะครับผม จะขึ้นไปข้างบนต้องขึ้นบันไดไปแล้วครับมีบันไดอยู่ อยู่ข้างบนนะครับบันไดบันไดอยู่ข้างบนนะครับ บันไดแล้วก็เดินขึ้นตามซอกเขาไปโน่นไปหาหลวงปู่ขาวข้างบนนะครับ ขึ้นไปหลายร้อยขั้นนะครับ ถ้าไม่แข็งแรงพอไม่ต้องขึ้นไปนะครับ ว่าอยู่ข้างล่างก็ได้ มาดูนกยุงอีกฝูงนี่นะครับ มีทั้งหมดกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าตัวครับ มีแต่ตัวสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ สวยจริงๆสวยงาม โอ้ไม่ใช่ห้าแล้วหกเจ็ดแปด ฝูงนกยุงนะครับหกเจ็ดแปดตัว โอ้โหมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย ถ้าเพื่อนพี่น้องต้องการจะชมนกยุงนะครับมาที่นี่ได้เลยนะครับผม วัดปู่ขาววัดพระขาวกลางดงนะครับ วัดพระขาวกลางดงนะครับมีนกยุงให้ดูเยอะแยะไปหมดเลยครับ เขาจะลำแพนให้ดูนะครับผมกลางหางอย่างสวยงามเลยครับโน่นอีกตัวนึงบินออกมาแล้ว หางยาวเฟ้ยนะพี่น้องนะ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ ตัวนี้หางสั้นนะพี่น้อง ตัวนี้หางสั้นน่าจะ เป็นตัวเมียป่ะ ไม่แน่ใจว่าตัวเมียป่ะนะเนี่ย หางเขาสั้น ไม่เหมือนตัวนี้ตัวนี้หางยาว หางยาวนี่เวลาเขากางหางเห็นเมื่อกี้นะครับสวยงามมาก บูชาโคม
อันนี้ดอกละยี่สิบบาทนะคะ
เพื่อที่จะห้อย
เอาระฆังเงินระฆังทองไปแขวนที่หน้าบ้านอ่ะ
ไว้บนนี้นะครับ
โคมแขวนแล้วระฆังเงินระฆังทองแขวน
กุหลาบ
ชุดเท่าไหร่คะ ระฆังลูกละยี่สิบบาท โคมใบละหนึ่งร้อย
วันเสาร์ขวามือนะคะ
ระฆังเงินระฆังทอง คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณที่กดติดตามนะครับชอบก็กดไลค์นะครับผม จากทีมงานแทรค เตอร์น้อยสายลุยครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ